สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam ตอนนี้เรากำลังไปไหน ส่งครีมค่ะ แล้วก็จะบอกว่านี่นะคะ มีตัวใหม่แนะนำค่ะ เป็นร้านเพื่อนของเราเองนะคะ กาแฟเติ้งค่ะ เติ้งเติ้งสิ กาแฟเติ้งเนาะไม่โทรแล้วก็แบบอร่อยมาก 25 บาทห่อลำใจเลยนะคะห่อเบง คือกลับบ้านแล้วน้ำแข็งยังอยู่แบบเทเป๊ปซี่กินได้อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ น้ำแข็งเยอะนะคะ เต็มถุง 25 บาทแล้วก็อร่อยมาก คือกาแฟสูตรเรียนมานะคะ ไม่ใช่ชงธรรมดาค่ะ ก็อร่อยอะ่ะ แล้วก็ได้เยอะมากกินครอบครัวหนึ่งก็ยังไม่หมดนะคะ ยังเหลือดูดกลับบ้านอีก อร่อยเข้มข้นนะคะ 25 บาท อยู่ข้างอะไรนะเสนียนอะยามาฮ่านะคะ ตรงทางเข้าสหกรณ์บ้านลาดนะคะ เยื้องๆกับ เทสโก้โลตัสตลาด โอเค แค่นี้นะบ๊ายบาย อร่อย ลองไปชิมกันนะคะ ขายดีมาก ถ้าไปคนเยอะก็รอๆหน่อยนะ เพราะว่าของมันอร่อยนะคะ น้องบอยบ๊ายบายสิ บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ เออเออเออเต้นนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย